สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะ กับช่วงเช้าๆนะคะ ของวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็ 16 เนาะวันนี้ 16 มิถุนายนนะคะ ก็เป็นวันดีๆของหลาย ๆ ท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆชมกัน วันนี้แม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ มีหลายทรงเนาะแล้วก็มีทั้งหมด 10 เล่มนะคะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกเนาะแม่ค้าจะมีหลายแบบมีหลายแบบเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เล่มที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรดี อันนี้แล้วกันค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะแม่ค้าให้เล่มนี้นะคะเขาจะเป็นมีดเหน็บด้ามบ้องนะคะ เหล็กรางรถไฟค่ะชุดนี้มีเล่มเดียวเนาะ เล่มนี้กว้าง 2.5 ยาว 11.1 ค่ะ สัน 6 มิลนะคะ สัน 6 มิลน้ำหนักเล่มนี้ 650 กรัมค่ะ หลังโก่งนิดๆนะคะ ท้องหย่อนหน่อยๆค่ะ เป็นทรงเหน็บเหนือเนาะ ด้ามจับอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามบ้องเนาะ ด้ามบ้องแบบนี้ก็จะเหมาะกับท่านไหนที่ชอบ ไม่ชอบด้ามไม้นะคะ บางท่านบอกว่าด้ามไม้มันมีสิทธิ์แตกร้าวได้เนาะ ด้ามบ้องก็ดีอย่างค่ะ แต่ว่าด้ามบ้องเนี่ย ถ้าจะให้ดีต้องหาเชือกหรือหาอะไรนะคะ พันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับด้ามนะคะ เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะไม่ลื่นหลุดมือนะคะ เพราะว่าด้ามบ้องเขาเป็นเหล็กเนาะ เวลาเหงื่อเราออกค่ะ มันก็จะทำให้ด้ามมันลื่นนะคะ ส่วนมากพี่ๆหลายท่านบอกว่านำเชือกปอเชือกอะไรมาพันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับด้ามบ้องนะคะ เล่มนี้ค่ะเหล็กรางรถไฟนะคะ เล่มแรกราคา 1,000 บาทนะคะสำหรับด้ามบ้อง 650 กรัมค่ะ ชุดนี้มีมาเล่มเดียวนะคะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองก็จะเป็นทรงเหน็บเหนือนะคะ เล่มไม่ใหญ่มากค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 10.7 ค่ะ สัน 7 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก 600 กรัมนะคะ เล่มนี้ไหมคะให้ราคา 800 บาทเนาะ ด้ามจับ 8 นิ้วนะคะ เป็นด้ามใหญ่เนาะ ด้ามจับ 8 นิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มเนี้ย เขาด้ามใหญ่นะเนี่ยสำหรับท่านไหนที่ชอบด้ามใหญ่ๆเนาะ ด้ามใหญ่แล้วก็ยาวด้วยค่ะ เล่มนี้ 800 บาทนะคะ คมกริบเลยค่ะ ฟันไม้ได้เข้าครัวทำครัวได้นะคะ เล่มนี้ ด้ามค่อนข้างยาวนะเล่มนี้เล่มที่สองนะคะ800 บาทค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ชุดนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่สามเล่มที่สามเขาจะเป็นแคมนะคะ แคมเหล็กรางค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 9.3 สัน 7 มิลน้ำหนัก 450 กรัม เล่มนี้ไหมคะให้ราคา 700 บาทค่ะ ด้ามจับ 6 นิ้วคอเหล็กนะคะ แคมมีมาเล่มเดียวนะคะ วันนี้ แคมหมดแล้วค่ะ หมดทุกรุ่นเนาะมีเล่มนี้เล่มเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ช่างทำชุดใหม่ก่อน700 บาทค่ะสำหรับแคมรถไฟเล่มสามค่ะ ต่อไปเล่มที่สี่ เล่มที่สี่ก็จะเป็นทรงเหน็บแบบนี้คล้ายๆกับ ตับลูกนิมิตเนาะ หลังเขาโก่งๆปลายเขางอนๆเชิดๆแบบนี้นะคะ กว้าง 2 นิ้วยาว 10.4 ค่ะ สัน 6 มิลนะคะ 450 กรัมเล่มนี้ไหมคะให้ราคา 700 บาทนะคะ ด้ามจับ 6 นิ้วคอเหล็กค่ะ เล่ม1ถึงเล่ม6เนาะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ชุดนี้เนาะ ฟันไม้ได้นะคะฟันไม้ได้เข้าครัวได้เนาะ ตรงนี้ค่ะ ทรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ต่อไปเล่มที่5เล่มที่5เป็นปาลังนะคะปาลังมีมา2เล่มเนาะวันนี้ เล่ม5กว้าง 2.2 ค่ะยาว 12.6 สัน 7 มิลค่ะเล่มนี้สัน 7 มิลน้ำหนัก700 กรัมนะคะแม่ค้าให้ราคา 1,000 บาทนะคะสำหรับปารังเหล็กรางรถไฟน้ำหนัก700 กรัมนะคะด้ามจับ8 นิ้วค่ะด้าม8 นิ้วด้ามใหญ่เนาะ คอเหล็กค่ะ ดูคมๆนะคะ คมกริบเลยค่ะปารังก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่5 1,000 บาทนะคะต่อไปปาลังเล่มที่6เขาจะเป็นเล่มใหญ่นะคะปาลังเล่มนี้กว้าง 2.3 ยาว 13.3 ค่ะสัน 8 มิลค่ะเล่มนี้สันใหญ่เนาะสัน 8 มิลน้ำหนักเล่มนี้800 กรัมนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 1,100 บาทสำหรับเหล็กรางรถไฟปาลังน้ำหนัก800 กรัมนะคะด้ามจับก็8 นิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มนี้หนักมากเลยสำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มใหญ่ๆหนักๆนะคะ 1,100 บาทค่ะสำหรับปาลังเล่มที่6
เสือผมด้วยอยู่ก็
เล่มนี้นะคะ ดูความคมค่ะน้ำหนัก800 กรัมนี่หนักมากเนาะหนักนะเนี่ย800 กรัมสำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มหนักๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ800 กรัมเล่มนี้ค่ะ 1,100 บาทนะคะสำหรับปารังค่ะ ต่อไปเล่มถึงเล่ม10เนาะเป็นมีดแล่นะคะใบตัดคอนกรีตค่ะวันนี้ช่างทำมาได้5เล่มเนาะแล้วก็เมื่อกี้ขายไป1เล่มละ <laughs> ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เล่มนี้ค่ะกว้าง2นิ้วยาว 5.5 สัน 3 มีน้ำหนัก250 กรัมนะคะด้ามจับ6นิ้วคอเหล็กค่ะ มีดแล่ใบตัดคอนกรีตไม่ใช่ใช่มีดแล่ใบตัดหินสิ <laughs> เล่มนี้นะคะ ชุดก่อนๆไหมคะลงมาก็หมดทุกเล่มนะคะแล้วก็พี่ๆหลายท่านถามหามีดแล่เล่มเล็กๆแบบนี้เนาะ แม่ค้าก็ให้ช่างเขาทำมาให้อีกนะคะ ทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะเพราะว่าช่างเขามีมีดหลายตัวนะคะเหล็กหลายตัวที่ต้องทำนะคะก็ทำมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้พี่ๆได้นำไปใช้งานกันค่ะเล่มนี้เนาะมีดแร่นี่ไหมคะราคาเท่าเดิมเนาะราคาอยู่ที่7 <laughs> ราคาอยู่ที่450 บาทนะคะมีดแร่เล่ม8ค่ะกว้าง 2.1 ค่ะยาว 6.6 สัน 3 มิลนะคะชุดนี้เขาจะสัน 3 มิลทั้งหมดเนาะน้ำหนัก แต่ละเล่มน่ะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ250 กรัมนะคะด้ามจับนี่6นิ้วค่ะ มีดแล่แบบนี้บางท่านถามหา บอกว่าคมมากคมกริบแบบนี้เลยค่ะคมหวานหวานโดยเฉพาะใบตัดเนาะใบตัดเขาจะมีความคมเขาเป็นเหล็กที่แข็งมากแต่ว่าสันของเขาบางนะคะก็จะเหมาะกับการทำมีดแล่เนาะช่างจะมาทำมีดแล่แบบนี้ค่ะแล่เนื้อแล่ปลานะคะหั่นซอยแล่ได้เนาะ บางกริบคมกริบเลยค่ะ มี4เล่มเนาะวันนี้7 8นะคะเล่มนี้เล่มที่9ค่ะ กว้าง 2.1 ยาว 5.7 สัน 3 มิลเนาะเท่ากันหมดน้ำหนัก250 กรัมค่ะ4เล่มวันนี้พี่ๆเลือกได้เลยนะคะว่าชอบแบบไหนเนาะสเปคของเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ดูความหวานของเขาค่ะหวานแบบ หวานมากแม่ค้าชอบมากที่บ้านแม่ค้าใช้แบบนี้นะคะไม่ใช้เล่มใหญ่เลยอะ่ะ เพราะว่าเล่มใหญ่หนึ่งมันก็หนักอะเนาะถ้าเราเอาไปไล่หั่นซอยเนื้ออย่างเงี้ยมันถนัดค่ะมันเล็ก มันเบาแล้วก็มันคมหวานนะคะแม่ค้าใช้แต่เล่มแบบเนี้ยไม่ใช้อย่างอื่นเลย ต่อไปเล่มมีดแล่เล่มสุดท้ายค่ะเล่มที่4กว้าง2นิ้วยาว 6.2 ค่ะ สัน3มิลค่ะ250 กรัมนะคะมีดแล่เนาะเล่มละ450 บาทนะคะ ทุกเล่มแถมฝัก PVC จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะถ้าพี่ๆสนใจค่ะชุดงานครัวงาน ปัดไม้วันนี้เนาะอุ้ยหวานมากอะ ทักมาได้ค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 นะคะเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะเพื่อนๆขอดูรูปชัดๆเลือกอีกทีในไลน์ได้นะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ